คือเรื่องนี้เนี่ยเอ่อก็มีมีคุณคุณปัญญาไกรทัศน์นะอดีตผู้บริหารของของของกระทรวงท่องเที่ยวเกษียณไปแล้วแล้วก็
มีบาง มีบางคนอย่างนี้นะ คุณบวยนิดหนึ่ง เออ
อืม
เขียนบทความมาลงใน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 ชวนหาเรื่องอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าท่านเป็นคนภูเก็ตด้วยนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุชัย
อืมอืม
เออเออ
บอกว่าภูเก็ตเนี่ย ไม่ได้ถูกวางเรื่องของ infrastructure for domestic tourist เลย
อา
เออ
คือเห่อต่างชาติมา
ครับ อืม
เราเราถ้าเป็น domestic เนี่ยนะที่จอดรถก็ก็ถูกไล่ไปตรงนู้นตรงนี้มันก็มันล็อกเอาไว้สำหรับ รถรถตู้รถบริการรถทงรถทัวร์
รถตู้อ่ารถบริการ ครับ
รถส่วนตัวไม่รู้จะไปจอดตรงไหนไงคือความสะดวกในการที่จะ
อืม ครับ
เดินทางของคนคนที่เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนภูเก็ตพ่อเมืองอย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดเนี่ย
ครับ อืม
ต้องมา จับเข่าคุยกันว่าเฮ้ยทำยังไงที่จะทำให้ภูเก็ตเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเป็น
อืม
friendly city สำหรับคนไทยด้วยกัน ต้องต้องอย่าไปเห่ออย่าไปบ้าฝรั่งอย่างเดียวนะต้องหันกลับมา
ครับ
คือไม่รู้ว่าวันนี้วันนี้วันนี้ถ้าเกิดจะจะจะใช้ตรงไหนก็ตามเนี่ยนะ
เฮ้ยทำไงที่จะจูงใจคนไทย อ่าฮะ
มันมันต้องแก้ปัญหาเรื่องไอ้ความเชื่อมั่นไม่งั้นเดี๋ยว
อืม
ครับ
คนในประเทศเขาจะเขาจะ
เออ
เขาจะไม่เอาด้วยแบนไปด้วยนี่ยุ่งแต่
ใช่ครับ
ครับ
ยิ่งยุ่ง
อืม
เพราะว่า
ใช่
ผม
คนภูเก็ตเขาแซวว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าเออจริงๆก็ดีนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นกทมโมเดลไม่ดีกว่าเหรอคะ
ครับ ครับ อืม
หรือจะเอาถนนข้าวสารโมเดลไหมคะ
อืม ครับ
อย่าเพิ่งไปภูเก็ตเลยดีไหมคะ
เออ
อืม
เออเราก็คนกรุงเทพเราก็เออจริงว่ะเฮ้ยมัน
อืม
เออ
ใกล้ตัวเราแล้วเว้ยถ้าเป็นกทมโมเดลเราจะรู้สึกยังไงวะเนี่ย
ครับ อืม อืม อย่างตัวเลขของปีที่แล้วนะครับ
เออ
ตัวเลขปีที่แล้วเขามีเก็บสถิติไว้ด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเอาตัวเลขนี้ไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหน
อ่าฮะ
ก็คือเขาบอกปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
คนไทยไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยนะครับเอ่อ
เออ
สิบจุดเจ็ดห้า ล้านคนครับ
ครับ
อืม
โอ้ มันก็อีกหนึ่งในสามเลยถูกไหมฮะ
เออ
เอ่อเพราะว่าเรามี
เออ
สามสิบ กว่าล้านคนเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
วันนี้มันเหลือใน ในเมืองไทยประมาณ สิบ ล้านนะฮะเอ่อ
อืม
คนไทยที่ไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยอีกสิบ
เออ
ล้าน และคนไทยไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยนะครับ
ครับ
จ่ายต่อหัวเนี่ย ผมเชื่อว่าจ่ายสูงกว่าเที่ยวเมืองไทยทั้งนั้นเลยฮะ
เออ
เขาคิดมาอยู่ที่ประมาณ
ใช่ใช่
สี่แสนล้านโดยประมาณ
โอ
ครับ เพราะฉะนั้น้เนี่ยเงินตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วที่คนไทยไปเที่ยวเมืองนอก แล้วก็วันนี้ยังไงเขาก็ไม่ไป
อ่าฮะ ครับ
เขาก็ต้องมาเที่ยวเมืองไทย คราวนี้คุณทำให้
ใช่
สี่แสนล้านเนี่ยมันงอกออกได้เท่าไหร่อะครับ ใช่ไหมครับเอ่อ
เออ
พักได้มากขึ้นอะไรได้มากขึ้น ผมก็คิดว่าเป็น
ครับ
อ่า
อะไรที่
นั่น
ค่า
เออ
แหละครับ
เครื่องบินก็เสียถูกลงอะไรแบบนี้นะครับ
ถูก
เพราะฉะนั้นผมก็ว่าก็เป็นอะไรที่มันสามารถจะปรับได้
นั่นแหละครับ
target ได้ถ้า
ใช่
ถ้ากระทรวงท่องเที่ยว หรือว่าการท่องเที่ยวหรืออะไรทำการบ้านมากกว่านี้
อืม อืม
คือไม่
ใช่
นี่ไง
ไม่ใช่แค่เป๋าตังเป๋าตุง
ใช่เป๋าตังเป๋าตุง
หรืออะไรเราเที่ยวด้วยกันออกมาครับ
หยุดให้สี่หยุดให้สี่วันแล้วแล้วยังแถมมีอะไรนะ
ครับ
ครับ
มีอะไรนะเที่ยวด้วยกันเที่ยวด้วยกัน
เออ
ครับ
อืม
อืม
เที่ยวด้วยกันของอาจารย์เนี่ยแปดแสนเมื่อคืนเอง
<laughs>
<laughs>
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเที่ยวด้วยกันก็ยังไม่ขยายนะครับยังหมด
ที่
ใช่
เขตสามสิบเอ็ดตุลาอยู่ซึ่งปิดเทอมเนี่ยก็จะปิดตั้งแต่สิบสี่พฤศจิกายนเพราะปีนี้เปิดเทอมช้าคุณก็ยัง
ครับ เออ เออ
ถูลู่ถูกลางสามสิบเอ็ดตุลาอยู่
ครับ
แล้วก็ไปเพิ่มเป็นสิบล้านคนเออแล้วก็ไม่ขยายอะไรเนี่ยครับ
เออ เออสิบล้านห้อง
มันก็ตลกดีครับครับ
สิบล้านคืน
ครับ
ก็เวลาที่เหลือเปลี่ยนจากเที่ยวด้วยการเปลี่ยนเป็นต่างคนต่างเที่ยวบ้างก็ได้นะ
ล้านคือ
ใช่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 
ไปเที่ยวคนเดียวก็บ้างก็ได้ไม่ต้องเที่ยวด้วยกันก็ได้
เออ
ใช่
รีบๆทำยังไงให้เวลาเขา
ใช่
อืม
ให้โปรโมชั่นเขาดีๆง่ายๆ
อืม อืม
ครับอืม
ให้กระบวนการใช้สิทธิ์แบบง่ายๆกว่านี้ได้ไหม
ครับ อืม
ครับ
อันเนี้ยผมคิดว่าไปเร่งเพิ่ม
อืม
ท่องเที่ยวในประเทศก่อน
เออ
อันนี้ทำได้เลยททท.ทำทันที
ก็คือ เออ ครับ
ทำทันที
คืออาจจะไม่อาจจะกระทรวงการคลังก็ได้ก็คือเอาเอาใบเสร็จรับเงินเนี่ยในการเช็คอินนอนโรงแรมเนี่ยมาหักลด
เออ
ใช่
หย่อนภาษีซะคือเอาของที่เคยใช้ได้ผล
เออ
อืม
กลับมาใช้ใหม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายเลย
คือเลิกเลิกเป็นแอปบ้างก็ได้เอากลับมาสูงสุดคืนสู่สามัญบ้างก็ได้เ
ครับ
เอ
อาใบ
ใช่
อ
เสร็จบ้างก็ได้เออ
เออ
มันจะช่องไหนก็ขอให้มันสะดวกกับเขาอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยขับรถไปรถติดบนทางมอเตอร์เวย์ผมเนี่ยเติมน้ำมันนะหมดอีกแล้ว
อืม
เอาบิลน้ำมันมามาเบิกได้ไหมอ่ะ
เออเออ
ใช่ถูกต้องครับใช่
เอาบิลน้ำมันมาเบิกเนี่ย
ใช่
ครับ
ครับ
เออบ้านคุณอยู่กทมคุณไปเติมชลบุรีไปเติมระยองเงี้ย
อืม เออ
อืม
เออ
แล้วเอามาเบิก
ครับ เออใช่
อืม
เอามาหักภาษีก็ได้
เออ
ไอ้อย่างเงี้ยความจริงนะ
อ่าฮะ ครับ
ก็ส่งเสริมให้คน
กุศโลบายง่ายนิดเดียวนะอาจารย์นะ
อืม
ไปเที่ยวเดินทางกัน
ไม่นะอาจารย์
ใช่
อ่าแทนที่ให้ไปขึ้น
กุศโลบาย
ครับ
กุศโลบายง่ายนิดเดียวไม่ต้องคิดเยอะนะคือกุศโลบายมันคือทำยังไงให้คนมันออกจากบ้านไป
ครับ
อ่าเออแล้วแล้วไปใช้ตังค์เออ
อืม
มันจะออกไปเนี่ยนะพี่นั่ง
ครับ
ยังไงก็ต้องใช้
มอไซค์ปากซอยก็จ่ายตังค์แล้ว
อืม อืม
ครับอ่าฮะ
นั่งรถไฟฟ้าก็จ่ายรถไฟก็จ่ายขับรถไฟนี่ก็จ่ายหมดอ่ะ
เออ ครับอืม
คือคุณไปทำยังไงมีเวลาให้เขา
อืม
มีอะไรจูงใจให้เขาอะไรที่มันรู้สึกนะน่าเที่ยวเชงซิมสบายใจสบายใจ
เออ อืม ครับ
<chuckles>
ใช่
ออกจากบ้านเมื่อไหร่เชื่อผมเถอะเขาต้องใช้ตังค์
เออ เออ ใช่แล้วให้เงินมันหมุนไงมันก็จะไปหล่อเลี้ยงชีพจร
แล้ว
อืม
เศรษฐกิจในวงองค์คาพยพต่างๆให้มันมีชีวิตชีวา
แล้ว step อ่า
เออ
step สองต่อไปก็คือ
ครับ
กุศโลบายเอาเอาคนไทยออกจากบ้านไปแล้วคราวนี้คิดต่อว่าจะทำยังไงให้เขาไปค้างคืน
เออ <laughs> ครับ
จะค้างบ้านญาติบ้านป้าบ้านพ่อแม่พักโรงแรมนอนวัดไม่เป็นไร
เออ เออ ครับ อืม อ่า
อ่ะ
ครับ
พอไปคืนหนึ่งปั๊บมันใช้เงินอีก
อืม
เห็นไหม
ครับใช่ใช่ใช่
นะ เลิกใช้แอปสักพักเถอะ
เออเลิกเถอะเลิกใช้ เอ ไอเลิกใช้แอปอ่า
ใช่ เนี่ยไอไออะไรนะไอคนละครึ่งเนี่ยนะก็ให้ลงทะเบียนอีกนะฮะนะ
ไอ้คนละครึ่ง ไอ้คนละครึ่งเนี่ยก็ดูเหมือนจะออกมาในเชิงลงทะเบียนซึ่งมันตลกไหมอาจารย์แต่ยังคิดไม่จบไงไอ้คนละครึ่งเนี่ยมันจะจ่ายกันยังไงสมสมมติว่าอาจารย์จะไปไปเอ่อ
ลงทะเบียนอีกครับ เออ ครับ อืม
พักโรงแรมสักคืนหนึ่งแล้วคนละครึ่งอ่ะยังไงแล้วแล้ว
ครับ
co-payment เนี่ยอาจารย์จ่ายครึ่งหนึ่งแล้วรัฐบาลจะจ่ายอีกครึ่ง
อืม
คือ
หนึ่งหรือยังไงเออ
ปวดหัวมากเลยกับเรื่องนี้
อ่าฮะ
ครับ
ผมว่ามันก็แจกคูปองไปทุกครัวเรือนหมดเรื่องสมมติว่า
ได้ไปซื้อ
ใช่
ตั้งตั้งเป้าว่าจะให้บ้านละห้าพันบาทคุณก็แจกคูปองไปเลยแล้วคูปองเนี่ยไปซื้อส้มตำก็ได้ซื้ออะไรก็ได้แล้วเย็นก็ไปขึ้นเงินกับกับแบงก์กรุงไทยให้กรุงไทยเนี่ยเป็น
ครับ อืม
clearing house ผมว่าตรงเนี้ยไม่ต้องไปคิดเลยว่าจะทำไงให้เงินไม่ไหลไปหาเจ้าสัว
ครับ <chuckles>
แจกคูปองแล้วคูปองเนี่ยให้สำนักงานสลากเนี่ยพิมพ์สิ
อืม
สำนักงานสลากเนี่ยก็พิมพ์แบบแบบแบบลอตเตอรี่นั่นแหละเป็นคูปองราคาเท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วคูปองน่ะไปใช้เงินคุณจะซื้อหาบเร่แผงลอยแล้วก็หาบเร่แผงลอยก็เอาเงินไปขึ้นกับกับแบงก์กรุงไทยมันก็เหมือนกับคนถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมอาจารย์คนถูกลอตเตอรี่เนี่ยก็เอาเงินเอาลอตเตอรี่ไปเปลี่ยนเป็นเงินตรงไหนก็ได้เออ
อืม ครับ <chuckles> อืม
ไม่เห็นจะต้องยากเย็นเลยคือใช้ basic นี่แหละคืนสู่สามัญเถอะอย่าไปไฮเทคนักเลย
ง่ายๆ เรื่องคนละครึ่ง
เออ
<chuckles>
เรื่องคนละครึ่งนี้ขอนิดเดียวนะ
ครับ ครับ
เออสงสารสงสงสารท่านโฆษกรัฐบาล
เออ
ครับ
ครับ
คือแกสัมภาษณ์แล้วแกก็อ้อมแอมแอมแอมอ้อมอ้อม
<laughs> ก็ไม่รู้
น่าสงสารนะน่าสงสารจริงนะเพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดนะเพราะว่า
ใช่ อืม
เออ
มันยังไม่จบ แล้วดันพูดเร็ว
ครับ
ครับ
แล้วดูสิมาแจกคนละอะไรสามพันแล้ว
เออ
แล้วบวกให้สามพันแต่ต้องเอาเงินมาเข้าในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ก่อนสามพัน
เออ
อืม
แล้วก็เบิกได้วันละร้อยร้อยห้าสิบ
บ้าไปแล้ว
ครับใช่ครับ
เบิกทุกวันวันไหนไม่ใช้ก็
เออ เออ ครับ
หมดสิทธิ์
เออตัดสินเลยเหรอ
คือพยายามคิดดีอะคิดดีมากหมดสิทธิ์นะ
เออ เออ
ข่าวนี้คือหนึ่งหมดสิทธิ์
คิดแบบราชการเออ คิดแบบ
เออ
คิดแบบราชการนะคือพยายาม
ราชการ
เออ
ให้คนออกไปทุกวันคือ
เออ
อืม
คนออกไปทุกวันหรืออาทิตย์ละครั้งหรือใช้ทีเดียวสามพันมันก็คือการใช้
เออ
มันก็เหมือนการใช้เงิน
เงินแหละ
ใช่ใช่ใช่
<chuckles> การใช้เงิน
ออกทุกวันแล้วเขานั่งมอไซค์ไปก็สิบห้าบาทยี่สิบบาทก็วันหนึ่ง
อืม ครับ
เออ
ก็หมดเลย
ครับ
เออแค่
เออ
ฟังฟัง
นี้
ฟังเขาออกมาตอนแรกครับอาจารย์เขาบอกว่าอะไรนะ คนละครึ่งใช่ไหมฮะ คนละครึ่งผมบอกว่าถูกละ
ครับ
คนละครึ่งนะ คนจ่ายครึ่ง
อืม
รัฐบาลครึ่ง แต่ไอ้คนได้หมดเนี่ยก็คือร้านสะดวกซื้อนะ
ใช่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 
เออ
มันได้หมดเลยนะ
ครับ
คือ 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 ผมครึ่งนึงอ่ะ รัฐครึ่งนึงอ่ะ แต่ไอ้คนได้หมดนี่คือร้านสะดวกซื้อ
ครับ
เออตั้ง
ใช่
ตั้งโต๊ะรับเลย
มันไหลไปกองกันที่ที่ร้านสะดวกซื้อ
ใช่ตั้งโต๊ะรับหมด เออ
ครับ
เออโอ้
ครับ
เออ
แล้วเขาบอกว่าจะไปถึงพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยผมดีใจมากเลย
เออ
พ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยเขาจะใช้บาร์โค้ดอ่ะเขาจะใช้แอปอ่ะโอ้โหเป็น
เออ ครับ เออ
ครับ
ไปได้เหรออาจารย์
โอ
เออ ใช่ครับ
้
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
เออใช่ก็ติดเครื่องอ่านบัตรนะฮะ คิว อาร์ code นะครับเออผมขายขนมหม้อแกง
เออใช่
ผมขายข้าวเหนียวสังขยา
เออ
ขายขนมอะไรอยู่เนี่ย
ใช่
เออ หาบมาขายอย่างเงี้ย
เออ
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 แทนที่จะได้มาจับจ่ายใช้สอยกับคนแบบนี้นะ
ครับ
ซึ่งผมจะใช้กับคนแบบนี้แน่นอน
อืม
ผมจะไม่เข้าร้านสะดวกซื้อเด็ดขาด <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้นะเออ
อืม อ่า ครับเออใช่ใช่
ผมต้องการที่จะให้อะไรมันกระจายไปถึงประชาชน
ที่เป็นหนังหน้าไฟตอบ ตอบ
อ่า
อยู่แล้ว
ไม่ได้เลยคือคนคิดเนี่ยคนคิดไม่เคยเดินตลาดเร่ตลาดสดอ่ะ
ครับ
ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วจะมาบอก
คูปองเนี่ยง่ายสุดนะคูปองให้
อืม
รถสำนักงานสลากเนี่ย
เอา พ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยอ่ะเขาใช้เงินสดซื้อ
เออ
ครับ
ซื้อขายเงินสดเพราะต้องหมุนทุกวัน
ใช่ ครับใช่
อืม
คุณให้ไปรูดผ่านอะไรแอปเอิบอะไรไปแล้วก็ช็อตตายในเงินน่ะ
ใช่
ครับ
เขาหาเช้ากินค่ำเข้าใจคำว่าหาเช้ากินค่ำ
เออ ใช่ใช่
อืม อืม
บางคนหาเช้ากินสายหาบ่ายกินค่ำนะ
เออ ครับ
มันไม่มีทางไปผ่านระบบไอ้ที่ว่านี้แล้วไปเบิก
เออ
อืม
ครับ อ่าเราเราก็รอรอลุ้นว่าสุดท้ายแล้วในไอโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันจะออกมายังไงเพราะว่านายกเนี่ยก็ก็บี้ให้ไปไปคิดคิดให้ครบ
เนี่ยเนี่ยเหนื่อยนะ เออ
<laughs> ก่อนที่จะออกมาพูดอะไรนะครับ
แต่แต่เราพูดดีนะ เราเราคนละครึ่งแต่คนเอาไปหมดมีอยู่คนหนึ่งนะ
คนเดียวได้หมดเลย
<laughs> ครับกินรวบเลยได้กินรวบ
ครับกินรวบเลยอ่ะเออ
<laughs> เจ้ามือกินรวบ
ครับ
ครับผม